สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำซึ่งดำเนินรายการโดยผมเฉลิมชัย วงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ และเช่นเคยครับรายการของเราขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นและบริษัท อินเตอร์ วอเตอร์ ทรีทเม้นท์ จำกัด ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสนำสาระแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมมานำเสนอต่อท่านผู้ฟังนะครับ รายการของเราก็มีเพลงสากลเก่าๆเพราะๆมาเปิดแทรกใน การรับฟังของเรานะครับเพื่อที่จะทำให้ เรียกว่าได้สาระไปด้วยแล้วก็ได้ฟังเพลงเก่าๆเพราะๆไปด้วย วันนี้ก็เตรียมเพลงเก่าๆซึ่งเป็นเพลงที่จะมีจังหวะเร็วหน่อยนะครับแล้วก็สนุกสนานแต่ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเพลงที่ เก่าแล้วก็ หลายเพลงนะครับนักร้องยุคใหม่ๆเนี่ยเขาก็เอามาทำการ cover หรือว่ามาขับร้องกันใหม่ตามสไตล์ดนตรีของคนรุ่นใหม่ๆนี่แหละครับ หลายท่านที่สนใจก็ลองไปค้นหากันใน YouTube ดูนะครับเพลงที่จะนำมาเปิดต่อไปนี้เนี่ย หาฟังได้ง่ายมากไม่ว่าจะต้องการเนื้อร้องนะครับหรือว่าต้องการคอร์ดกีตาร์หรือว่าจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยเขามีเผยแพร่กันใน YouTube เยอะแยะไปหมดเลยนะครับหรือว่าจะ search ใน Google ก็ได้ทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา คุยกันในเรื่องที่ผมก็ชำนาญมากทีเดียวเลยนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเครื่องสูบน้ำแต่ว่าวันนี้จะมาตั้งโจทย์ถามท่านผู้ฟังง่ายๆก่อนเลยนะครับพอพูดถึงเครื่องสูบน้ำเนี่ยท่านผู้ฟังก็คงจะบอกว่าโอ้คุณเฉลิมชัยมาบ้านผมนี่ใช้มายี่สิบปีแล้วไม่เห็นมันมีอะไรลึกลับซับซ้อน นะครับท่านฟังหลายท่านก็จะคุ้นเคยแล้วก็ใช้ประโยชน์กันแต่คำถามของผมนี่นะครับจะถามท่านผู้ฟังว่า เครื่องสูบน้ำเนี่ยที่มีการเรียกว่าจำหน่ายกันในประเทศไทยนะครับมีการโฆษณามีการบอกกล่าวเล่าแจ้งกันอย่างเป็นทางการจะเรียกว่ามีหลักฐานกันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่พ.ศ.เท่าไหร่นะครับประมาณกี่ปีมาแล้วนะครับเครื่องสูบน้ำนี่แหละครับท่านฟังฉันนึกถึงเครื่องสูบน้ำแบบไหนก็ตามนะครับแต่ว่า คำถามของผมก็คือเครื่องสูบน้ำเนี่ยมีจำหน่ายมีโฆษณาประชาสัมพันธ์มีการบอกกล่าวเล่าแจ้ง เป็นการทั่วไปอย่างกว้างขวางในประเทศไทยมากี่ปีแล้วนะครับเอาท่านฟังบางท่านก็อาจจะ เอ่อตอบมาในลักษณะคำตอบที่ว่ารัชกาลที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับจะเป็นรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่แปดหรือยังไงนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆคุยกันดูแต่ยังไม่เฉลยโดยง่ายนะครับจะดูว่าจะมีท่านผู้ฟังท่านใดที่คิดว่าเป็น เซียนเรื่องปั๊มน้ำหรือว่าคนที่รอบรู้ในเรื่องนี้เดี๋ยวลองมาดูสิครับว่าจะค้นเจอไหมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันสักเพลงนึงก่อนนะครับและเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเชิญรับฟังเลยครับทุกฟังครับนั่นก็เป็นเพลงที่เรียกว่าคุ้นหูมากเลยนะครับ More Than I Can Say ซึ่งเพลงนี้ก็ขับร้องโดย Leo Sayer ซึ่งก็เป็นนักร้องที่มาโด่งดังในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี่นะครับแต่ว่าเพลงต้นฉบับเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสามารถที่จะรับฟังกันได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรีคือมีนักร้องฝรั่งเนี่ยรุ่นเก่าๆที่เขาร้องเพลงนี้กันหลายคนมากนะครับแล้วก็นักร้องไทยเองนะครับก็นำเพลงนี้มาแปลงแปลงเป็นเนื้อไทยนะครับแล้วก็ขับร้องกันเรียกว่าหลายเวอร์ชั่นมากมีทั้งลูกทุ่งลูกกรุงเลยทีเดียวแต่ว่าผมลองไปเปิดๆดูแล้วแล้วก็ฟังฟังดูมีประมาณไม่ต่ำกว่าหกเพลงนะครับที่เรียกว่านำทำนองเพลงนี้มาขับร้องกัน ท่านฟังครับวันนี้รายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำก็มาตั้งคำถามกับท่านผู้ฟังนะครับที่ สนใจแล้วก็ใคร่รู้ในเรื่องของเครื่องสูบน้ำหลายท่านบอกว่าโอ้ทำงานเกี่ยวกับเครื่องสูบน้ำเนี่ยผมซ่อมปั๊มน้ำผมติดตั้งปั๊มน้ำมาเยอะนะครับถ้างั้นผมก็จะถามคำถามง่ายๆเลยนะครับว่ามีเครื่องสูบน้ำที่ จัดเรียกว่านำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยของเรามีการประชาสัมพันธ์มีการบอกกล่าวเล่าแจ้งกันอย่างเปิดเผยเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับลองไปสืบค้นดูนะครับผมว่าหลายท่านอาจจะเดาใกล้เคียงแล้วก็หลายท่านอาจจะเดาผิดไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของเครื่องสูบน้ำก่อน นะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยเป็นจักรกลที่ถูกคิดค้นหรือพัฒนาขึ้นมา เพื่อที่จะฝืนธรรมชาติครับ อันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมเขียนเองเลยนะครับท่านไม่สามารถไปหาเปิดในตำราหรือในเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับวิชาการเรื่องของเครื่องสูบน้ำ นะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันเป็นเครื่องจักรกลที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อฝืนธรรมชาติฝืนธรรมชาติอย่างไรครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยธรรมชาติของน้ำเนี่ยย่อมไหลจากที่สูงไปหาที่ต่ำใช่ไหมครับ เราคงจะเห็นน้ำเนี่ยที่ไหลจากที่ต่ำขึ้นไปหาที่สูงเนี่ยก็ไม่กี่ลักษณะเช่น พวกน้ำพุร้อนนะครับอย่างใครไปเที่ยวทางสันกำแพงทางภาคเหนือหรือว่าอาจจะไปเจอบ่อน้ำร้อนเนี่ยนะครับทางจังหวัดระนองก็ดีจังหวัดกระบี่ทางภาคใต้นี่หลายแห่งนะครับทางภาคเหนือก็มีทั้งจังหวัดตากจังหวัดเชียงรายอะไรอย่างนี้เป็นต้นเชียงหมงเชียงใหม่นี่เยอะแยะเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือการที่น้ำจะสามารถที่จะฝืนธรรมชาติก็คือมีการไหลแบบฝืนธรรมชาติก็คือไหลจากที่ต่ำไปหาที่สูงได้เนี่ย จะต้องมีพลังงานครับท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุร้อนก็ดีหรือว่าบ่อน้ำร้อนที่เป็นน้ำซึมน้ำซับหรือแม้กระทั่งน้ำที่เป็นน้ำซึมน้ำซับอย่างเวลาเราไปเห็นตามหลายพื้นที่ตามป่าตามเขาเนี่ยนะครับก็มีน้ำซึมน้ำซับไหลมาอันนี้ก็มีพลังงานครับท่านผู้ฟังจะต้องมีพลังงานเนี่ยที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปของพลังงานทำให้น้ำเนี่ยมวลของน้ำเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่จากที่ต่ำไปหาที่สูงได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแต่สำหรับมนุษย์ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับที่เราเห็นว่าเป็นการทำแบบฝืนธรรมชาติเนี่ยผมก็เห็นสมัยผมเป็นเด็กๆนี่แหละครับไปที่ ไปที่บ่อสางเนี่ยแหละครับสางคือเด็กๆที่ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัด หนองคายนะครับหลายปีเลยทีเดียวผมเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ป เจ็ด นะครับคนสมัยใหม่นี่เขาไม่มีป เจ็ด กันนะครับสมัยผมนี่มีป หนึ่ง ถึงป สี่ แล้วก็ป ห้า ถึงป เจ็ด นะครับแล้วจากนั้นก็มศหนึ่งถึงมศห้านะครับตอนอยู่ป ห้า ถึงป เจ็ด เนี่ยก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่หนองคายนะครับไปเรียนโรงเรียนเอ่อโรงเรียนอะไรชื่อจำไม่ได้แล้วนะครับเป็นโรงเรียนวัดนะครับเสร็จแล้วก็ได้ไปคุ้นเคยกับการที่จะต้องไปตักน้ำนะครับจากสางก็คือเหมือนก็คือบ่อน้ำตื้นนั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้เราเรียกกันภาษาไทยว่าบ่อน้ำตื้นก็เอากระป๋องกระแป๋งนี่แหละครับก็หย่อนลงไปแล้วก็ตักขึ้นมานะครับถ้าบางที่เขาก็สะดวกกันนั้นเขาก็มีการเอาไม้นะครับมาตอกเป็นคานเข้านะครับแล้วก็มีรอกแล้วก็สามารถที่จะใช้รอกเนี่ยผ่อนแรงในการที่จะตักน้ำจากสางหรือว่าบ่อน้ำตื้นซึ่งอยู่ลึกลงไปประมาณสามเมตรสี่เมตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นมาได้สะดวกอันนี้ก็เป็นการฝืนธรรมชาติที่ผมคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กนะครับหรือว่าการที่เราตักน้ำจากตุ่มจากโอ่งมาอาบน้ำมาล้างหน้าแปรงฟันนี่ก็เป็นการฝืนธรรมชาติก็คือเอาน้ำจากที่ต่ำเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในที่สูง แต่ว่าลักษณะแบบนี้ถ้าไปใช้ปริมาณเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องการความต่อเนื่องนะครับหรือแม้กระทั่งต้องการฝืนธรรมชาติเช่นอยากจะสูบน้ำจากถังเก็บน้ำซึ่งอยู่บนพื้นดินอยู่ชั้นล่างเนี่ยนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ที่ดาดฟ้าของชั้นสี่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการฝืนธรรมชาติที่รู้สึกว่าจะหนักหนาเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาดฟ้าของชั้นสี่ของอาคารเนี่ยน่าจะมีความสูงราวๆสัก สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรละเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหปวดหัวเลยจะทำยังไงดีเนี่ยจะเดินเอาขันน้ำตักแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปเทใส่ถังข้างบนแล้วก็เดินลงมาใหม่แล้วก็เอาขันน้ำตักแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปเทใส่คงไม่ไหวแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการคิดจักรกลขึ้นมานะครับก็คือเจ้าเครื่องสูบน้ำนั่นเองซึ่งภาษาอังกฤษนี่นะครับจะใช้เรียกเครื่องสูบน้ำลักษณะนี้ว่า centrifugal pump นะครับภาษาไทยเนี่ยเราก็ไปเรียกกันเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับซึ่งท่านฟังหลายท่านอาจจะแปลแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยอะ centrifugal pump กับปั๊มหอยโข่งนะครับมีหลายคนเนี่ยแปลคำว่าปั๊มหอยโข่งไปเป็น snail pump ก็มี <laughs> มีจริงๆนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเครื่องสูบน้ำชนิดหอยโข่งเนี่ยเอ่อ เราก็ไปเรียกกันอย่างนั้นนะครับคนแปลก็แปลไปตรงๆอย่างนั้นเลย snail pump นะครับนี่ก็แปลกดีเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าเจ้าเครื่องสูบน้ำอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมีการออกแบบอะไรกันยังไงนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังบางท่านที่มีไลน์นะครับจะมีไลน์ส่วนตัวผมก็ดีหรือจะมีไลน์ของ Interwater Treatment นะครับก็ลองตอบมาดูหน่อยนะครับว่า ท่านรู้ไหมว่า เครื่องสูบน้ำนี่นะครับมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เผยแพร่กันอย่างกว้างขวางในประเทศไทยเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วนะครับถ้ามีไลน์ก็ลองส่งไลน์มาถ้าหากว่าไม่มีไลน์นะครับมีอีเมล address ของผมนะครับก็ส่งมาได้อีเมล address ของผมเนี่ยจำง่ายมากนะครับก็คือเฉลิมชัย at เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาฟังเพลงกันสักเพลงหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังกันเรื่องเครื่องสูบน้ำต่อนะครับเชิญฟังเลยครับทุกฟังครับนั่นก็เป็นเพลงของเรียกว่าเพลงลูกทุ่งฝรั่งนะครับ Rhinestone Cowboy เพลงนี้เกลนแคมเบลเนี่ยร้องไว้ดีมากแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมอ่านข่าวของเกลนแคมเบลเมื่อ ปลายปีที่แล้วเนี่ยแกจะไม่ร้องเพลงแล้วนะครับแกแก่มากแล้วนะครับเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วมั้งเกลนแคมเบลนี่นะครับเพราะฉะนั้นแกก็บอกแกร้องไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็คงจะพอกันสักทีหนึ่งเพราะว่าร้องไปก็อาจจะอายเด็กๆมันเพราะว่าซุ้มเสียงก็คงจะไม่ไหวนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คงหย่อนยานไปตามวัยนะครับแล้วก็ฟังเพลงในตอนที่เขากำลังเรียกว่าซุ้มเสียงเพราะๆดีๆเหมือนกับหลายท่านนะครับจะชอบฟังเพลงของอย่างผมเนี่ยผมชอบฟังเพลงของคุณสุเทพวงศ์กำแหงนะครับเพราะว่าซุ้มเสียงของแกตอนช่วงที่ขับร้องราวๆก่อนปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยโอ้โห เรียกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับเพราะมากจริงๆผมนี่เป็นเพลงของคุณสุเทพวงศ์กำแหงเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าเพลงนะครับที่เซฟเอาไว้เป็น เอ็ม พี สาม เอาไว้ฟังเวลาเดินทางไปไหนต่อไหนนะครับเพราะว่ารถยนต์สมัยใหม่เนี่ย เราสามารถใช้ thumb drive นะครับที่บรรจุพวกเพลงต่างๆแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็เปิดฟังในรถได้ชนิดที่ว่าไปกรุงเทพ นะครับแล้วก็กลับมาขอนแก่นเนี่ยไปกลับเนี่ยไม่ต้องเรียกว่าเรียกว่าไม่ฟังเพลงซ้ำกันเลยว่างั้นเถอะนะครับ ท่านฟังครับเรามาคุยกันในเรื่องเครื่องสูบน้ำต่อสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะรู้คำตอบนี่ก็อาจจะต้องอึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะไปตอบเฉลยกันในช่วงสักประมาณ แปดนาฬิกาสักสี่สิบนาทีอะไรนะครับอีกสักสิบนาทีข้างหน้าแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็จะขอคุยตามใจคนจัดไปก่อนนะครับก็คือคุยเรื่องเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะครับ centrifugal pump เนี่ยก็อาศัยแรงหนีศูนย์กลางหรือแรงเอ่อเรียกว่าแรงเหวี่ยงเนี่ยนะครับซึ่งท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเจ้า centrifugal force หรือแรงหนีศูนย์กลางที่มาใช้เป็นแนวความคิดในการออกแบบเครื่องจักรกลที่เราเรียกกันว่าปั๊มน้ำเนี่ยนะครับหรือเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะครับที่ มันสามารถที่จะฝืนธรรมชาติก็คือเอาน้ำจากที่ต่ำเนี่ยขึ้นไปยังที่สูงได้นะครับแรงเหวี่ยงอันนี้นะครับ centrifugal force เนี่ยหรือว่าแรงหนีศูนย์กลางเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรก็จะขอให้ท่านผู้ฟังนึกภาพถึงรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังหรือรถยนต์ไต่ถังสมัยก่อนทันได้ดูกันไหมครับแหมพอพูดอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ฟังที่เป็นนักฟังเพลงใหม่ๆนะครับคืออายุไม่มากแต่ว่าชอบฟังเพลงเก่านี่คงจะส่ายหน้าเลยบอกมาคุณเฉลิมชัยนี่ใจร้ายจริงๆนะครับเพราะว่าเด็กๆนี่ถ้าอายุสักสามสิบนะครับเพิ่งจะสามสิบเนี่ยผมว่าไม่เคยเห็นรถไต่ถังนะครับไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังแต่ถ้าสักประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ นี่อาจเป็นไปได้ที่จะเคยเห็นมอเตอร์ไซค์ไต่ถังหรือรถยนต์ไต่ถังนะครับ คือน่าแปลกใจนะครับตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมเคยไปดูอยู่ สองสาม ครั้งจำได้ว่าไม่ต่ำกว่าสองครั้งเลยครับมหัศจรรย์จริงๆโอ้โหเป็นถังไม้นะครับท่านผู้ฟังใบใหญ่มากเลยความสูงก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสักสี่หรือห้าเมตรนะครับหรืออาจจะกว่านั้นด้วยซ้ำไป เสร็จแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับเขาก็ขี่บึ้นบึ้นบึ้นแล้วก็วิ่งอ้าวตายแล้วมอเตอร์ไซค์ทำไมมันสามารถที่จะวิ่งไต่อยู่ในผนังของเอ่อเจ้า ท่อไอ้ผนังของ ไม้นี่นะครับหรือว่าเรียกว่าถังใบนี้ถังใบใหญ่ใบนี้ได้ยังไงนะครับก็ขี่โบกไม้โบกมือโชว์ลีลาต่างๆเราก็มหัศจรรย์มากว่าเอ๊ะทำไมรถมอเตอร์ไซค์มันไม่ตกหล่นลงไปนะครับหรือหนักกว่านั้นอีกนะครับแต่รถยนต์ไต่ถังเนี่ยดูแต่ในคลิปวิดีโอนะครับไม่เคยเห็นของจริงของจริงเนี่ยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังนั่นเอง ปรากฏว่ารถยนต์เองก็ไต่ถังได้เหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อนะครับวิ่งถังนี่ก็อาจจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่หน่อยอาจจะสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรอะไรประมาณนี้นะครับจำไม่ได้หรอกครับแต่มหัศจรรย์ว่ามันไต่ถังได้ยังไงอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อเป็นอะไรที่เรียกว่าในวัยเด็กนี่นะครับประหลาดใจจริงๆนะครับแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของหลักการนี่นะครับก็เป็นหลักการเดียวกับเวลาท่านผู้ฟังชงกาแฟ นะครับผมเปิดเพลงกินกาแฟบ่อยๆนะครับลองนึกถึงเวลาเราชงกาแฟนะครับใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่กาแฟแล้วก็เอาช้อนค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 น เวลาเอาช้อนคนคนคนลงไปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าระดับน้ำในแก้วกาแฟของเราเนี่ยมันยกสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันต่ำลงไปก็คือตรงบริเวณก้านของช้อนเนี่ยนะครับหรือว่าช้อนกาแฟที่เราคนๆเนี่ยนะครับระดับน้ำตรงนั้นจะต่ำแต่ว่าไปเพิ่มตรงขอบแก้วนะครับนั่นแหละครับคือ centrifugal force หรือแรงหนีศูนย์กลาง ก็คือเวลาที่เราเพิ่มความเร็วของน้ำลงไปนี่นะครับมันก็จะเหวี่ยง เจ้าช้อนของเราเนี่ยมันจะเหวี่ยงทำให้น้ำหรือว่ากาแฟของเราเนี่ยนะครับถูกเหวี่ยงออกไปแต่ว่าพอเหวี่ยงไปแล้วมันไปไหนไม่ได้มันก็ไปเกาะติดอยู่กับผนังแก้วแล้วก็พลังงานส่วนหนึ่งก็ยกทำให้ระดับ น้ำน้ำกาแฟนี่นะครับมันยกสูงขึ้น หรือว่าท่านผู้ฟังอาจจะสังเกตอะไรได้อีกล่ะก็เหมือนอย่างพวกเวลาเคยดูเขาแข่งโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกเกมส์เนี่ยเวลาที่เขาแข่งเรื่องเอ่อแข่งขว้างขว้างจานนะใช่ไหมเรียกเรียกว่าขว้างค้อนก็ได้นะครับหรือว่า เหวี่ยงจานนี้ก็ได้นะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันต้องขออภัยนะครับอย่างขว้างค้อนเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นการใช้หลักของ centrifugal force หรือแรงหนีศูนย์กลางเพราะว่า เขาก็จะมีค้อนนี่นะครับหรือสิ่งที่เขาจะเหวี่ยงไปเนี่ยนะครับซึ่งเราเรียกกันว่าค้อนนี่นะครับแล้วเขาก็จะตั้งท่านะครับแล้วก็เขาก็จะค่อยๆหมุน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 เจ้าค้อนนี่นะครับหมุนบางคนก็หมุนสองรอบสามรอบ บางคนก็อาจจะหมุนมากกว่านั้นนะครับพอหมุนได้ความเร็วที่เขามั่นใจเขาก็เหวี่ยงเจ้าค้อนนี้ออกไปนะครับในทิศทางที่เป็นไปตามที่เขากำหนดค้อนนี้ก็จะถูกเหวี่ยงออกไปได้ไกลมากนะครับถ้าเทียบกับการขว้างด้วยมือนี่นะครับมันจะสู้การเหวี่ยงด้วยการหมุนตัวหมุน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 แล้วก็เหวี่ยงออกไปนี่แหละครับ centrifugal force หรือแรงหนีศูนย์กลางนะครับสามารถเหวี่ยงค้อนไปได้ไกลมากนะครับนี่ก็เป็นหลักการนะครับที่ออกแข่งขว้างจักรผมนึกออกแล้วไม่ใช่ขว้างจานนะครับเขาเรียกว่าขว้างจักรนะครับก็เอาเอ่อเอาอะไรล่ะเอาเหมือนเอาจานนี่นะครับมาใส่ในอุ้งมือแล้วก็หมุนอีกเหมือนกันนะครับหมุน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 แล้วก็เหวี่ยงจานอันนี้ออกไปเรียกว่าขว้างจักรนะครับซึ่งอันนี้ก็หลักการของ centrifugal force หรือแรงหนีศูนย์กลางเหมือนกันก็สามารถที่จะอาศัยหลักการอันนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะยกน้ำจากที่ต่ำเนี่ยเหวี่ยงมันนะครับให้ขึ้นไปสู่ที่สูงได้โดยการออกแบบตัวห้องเสื้อสูบนี่นะครับห้องปั๊มน้ำแล้วก็มีใบพัดอยู่ข้างในนะครับมีแกนที่เราต่อออกมาเพื่อที่เราจะใช้มือหมุนก็ได้นะครับหรือจะเป็นมอเตอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์ก็ได้ถ้าเกิดเพลามันหมุนนะครับใบพัดอยู่ตรงปลายเนี่ยก็จะหมุนตามตามเพลานะครับเมื่อใบพัดหมุนเนี่ยใบพัดก็จะเหวี่ยงน้ำโดยอาศัยหลักของ centrifugal force หรือแรงหนีศูนย์กลางนี่นะครับก็เหวี่ยงน้ำออก จากท่อจ่ายน้ำทำให้ส่งน้ำขึ้นไปยังที่สูงได้เป็นการเอาชนะธรรมชาติหรือเป็นการฝืนธรรมชาติได้นะครับทุกท่านครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกแล้วก็มาฟังกันสักเพลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราฟังเลยครับทุกท่านครับนั่นก็เป็นเพลง Make Up Your Mind นะครับของ J. Geils Band เพลงนี้เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกดีนะครับ Make Up Your Mind นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับที่แปลว่าให้ตัดสินใจสักทีเถอะนะครับ Make up your mind ครับแปลว่าตัดสินใจสักหน่อยว่าจะเอายังไงกันนะครับเเหมือนกับ decision making นั่นเองนะครับเป็นการตัดสินใจอย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ฟังครับแหมได้เวลาที่จะต้องเฉลยแล้วครับเพราะว่าหลายท่านที่ฟังรายการนี้อาจจะอึดอัดใจมากนะครับเพราะว่า ได้ตั้งคำถามไว้น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการแบบนี้ นะครับ ผมก็ขออนุญาตเฉลยนะครับว่า เครื่องสูบน้ำเนี่ยมีโฆษณาจำหน่าย ในประเทศไทยมานานมากแล้วนะครับนานขนาดไหนก็ตั้งแต่ปีวันที่สามกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพั พันสี่ร้อยสิบหก ครับท่านผู้ฟังเป็นเวลาหนึ่งร้อยกับห้าสิบสามปีมาแล้วนะครับเกือบจะเต็มแล้วนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเองท่านผู้ฟังครับก็จะเห็นว่าเรื่องของเครื่องสูบน้ำนี่นะครับมีโฆษณานะครับมีการวางจำหน่ายมีการขายนะครับโฆษณานี้ โฆษณาโดยห้างจอห์นแอนด์เฮนรี่ควินนะครับมาจากกรุงลอนดอนเลยทีเดียวลงโฆษณาในหนังสือ สยาม Weekly Advertiser นะครับของหมอสมิธซึ่งก็เป็นฉบับวันที่สามกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ซึ่งในเนื้อหานี่นะครับก็ได้พูดถึงว่าในห้างนี้อันนี้เป็นข้อความในโฆษณานะครับห้างยอนแลเฮนรี่ควินช่างทำเครื่องกลไฟแลหม้อไอน้ำสำหรับเครื่องกลไฟแลช่างหล่อเหล็กโรงนั้นตั้งชื่อว่า Hammer Schmidt Iron Works อยู่ที่ แปดสิบเก้า ที่ถนนแคนนอนที่กรุงลอนดอนมุมตะวันออก ในห้างนี้เป็นช่างทำเครื่องกลไฟที่เลื่อนได้ที่ตั้งลงที่เป็นช่างทำหม้อไอน้ำสำหรับเครื่องกลไฟ สูบน้ำคือ centrifugal pump จักน้ำคือตะลึนปึน water wheel นะครับแลเครื่องสูบน้ำด้วยเครื่องกลไฟแลเครื่องทุกชนิดสำหรับไขน้ำเข้าออกที่นา จัดที่เป็นที่ปลูกของได้ เครื่องสูบน้ำ แต่อู่กำปั่นเครื่องอัดด้วยน้ำอันนี้ก็วงเล็บนิดหนึ่งนะครับเครื่องอัดด้วยน้ำก็คือคอมเพรสเซอร์นี่นะครับเครื่องทำดินปืนเครื่องกรองแลจัดใบชา เครื่องทำน้ำตาลทำแป้งแลสีลมต่างๆแลเครื่องยกของหนักด้วยจักรไฟแลด้วยมือ แลของสำหรับหม้อไอน้ำแลเครื่องอื่นต่างๆแลนี่ก็หมายถึงและนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสำนวนโบราณคนที่อยากจะได้หนังสือบอกของต่างๆแลราคาต่างๆนั้น ถ้าขอแต่ห้างนั้น ก็จะฝากมาให้แต่ที่ แปดสิบเก้า ที่ถนนกันนันที่กรุงลอนดอนมุมตะวันออกนะครับคนทั้งปวงอันอยากจะได้ของแต่ห้างใหญ่นี้เชิญมาหาครูชมิดที่บางคอแหลมที่กรุงเทพจะช่วยให้ได้สำเร็จความปรารถนา นะครับอันนี้ก็เป็นข้อความนะครับที่โฆษณาลงในหนังสือ เอ่อ สยาม Weekly Advertiser นะครับฉบับเมื่อวันที่สามกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ซึ่งอันนี้ผมก็ไปเอามาจากหนังสือของคุณอเนกนาวิกมูลนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่รวบรวมเอกสารเก่าๆข้อมูลเก่าๆซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับนี่แกก็ถ่ายไมโครฟิล์มมาจากหอสมุดแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ บางคอแหลมซึ่งเป็นที่ตั้งของหมอชมิดนะครับหรือหมอสมิธอยู่ที่โรงพิมพ์ที่บางคอแหลมนี่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็ล้มหายตายจากไปตามธรรมชาติ ของสิ่งต่างๆที่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปในหนังสือสยาม Weekly Advertiser นี่นะครับก็จะมีภาพโฆษณาเจ้าเครื่องสูบน้ำรวมทั้งเครื่องจักรกลต่างๆของเอ่อห้างจอห์นแอนด์เฮนรี่ควินนี่นะครับซึ่งมาจากกรุงลอนดอนเลยนะครับก็เอามาโฆษณากันในประเทศไทยซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก นี้นะครับก็อยู่ในรัชสมัยของพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งก็เป็นยุคสมัยแห่งความเจริญของประเทศไทยเลยทีเดียวซึ่งก็เป็นการเปิดสู่เปิดประเทศไทยสู่โลกภายนอกนะครับก็มีฝรั่งมังค่ามาทำการโฆษณาอะไรกันต่างๆเยอะแยะรวมทั้งโฆษณาจำหน่ายน้ำแข็งด้วยนะครับท่านผู้ฟังน้ำแข็งซึ่งก็ทำมาจากน้ำฝนกรองอย่างสะอาดไม่เปื้อนน้ำมันมีจำหน่ายที่โรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยก็คือบริษัทแอนเดอร์สันนะครับ and Company นะครับซึ่งก็เป็น เจ้าของโรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับสมัยก่อนใช้ชื่อว่า Oriental Hotel and the Sand and Company นะครับ Anderson and Company เป็นผู้เจ้าของใช้ศัพท์สำนวนโบราณอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับว่าเขามีโฆษณาขายน้ำแข็งกันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งก็ตรงกับรัชสมัยของรัชเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งก็เป็นโฆษณาโดยบริษัท Bangkok Bangkok Manufacturing Company นะ Limited นะครับซึ่งก็กี่ปีมาแล้วนะครับก็หนึ่งร้อยกับสิบสองปีมาแล้วนะครับสำหรับโฆษณาขายน้ำแข็งในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับสำหรับน้ำแข็งจริงๆเนี่ยเอ่ออันนี้เป็นการโฆษณาโรงผลิตน้ำแข็งเลยนะครับแต่น้ำแข็งจริงๆเนี่ยเอ่อเข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่ปลายรัชกาลที่สี่แล้วนะครับแต่ว่าโรงน้ำแข็งเนี่ยตั้งขึ้นกันในช่วงเอ่อต้นรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็มาถึงยุคกลางของรัชกาลที่ห้าก็มีโรงน้ำแข็งหลายโรงนะครับอย่างโฆษณานี้ก็เอามาจาก หนังสือนะครับซึ่งโฆษณาในหนังสือ twentieth Century Impression of Siam นะครับซึ่งก็มีรูปด้วยนะครับรูปของ โรงน้ำแข็งซึ่ง นาย แอนเดอร์สันนี่เขาเป็นเจ้าของนะครับมีจำหน่ายกันที่ โรงโรงแรมโอเรียนเทลนะครับโฆษณาเป็นอย่างนี้นะครับน้ำแข็ง ไม่ไม่มีไม่แต่คูนะครับไม่มีไม่แต่คูอยู่ข้างบนนะครับสระแอขอไข่งองูน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอย่างสะอาดปอนละสี่อัด น้ำแข็งนั้นได้ทำด้วยน้ำฝนสะอาดซึ่งกรองด้วยหม้อกรองน้ำ และไม่เปื้อนน้ำมันด้วย จะมีขายทุกๆวันตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าจนถึงเวลาหกโมงเย็น ถ้าผู้ใดจะต้องการให้มีคำสั่งโดยเร็ว และสัญญาจะส่งทุกๆวัน ถ้าผู้ใดจะต้องการส่งน้ำแข็งถึงพันปอนด์ก็ได้ แต่จะต้องบอกให้รู้เสียก่อนสองวัน น้ำแข็งมีขายที่ Oriental Hotel Anderson and Company เป็นผู้เจ้าของ ใช้คำว่าเป็นผู้เจ้าของนะครับ ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Pure Crystal Ice นะครับ four cent per pound นะครับ No taint of oil นะครับ made from pure filtered rainwater นะครับ ก็คือผลิตจากน้ำฝนที่กรองมาเป็นอย่างดีนะครับ The best and cheapest ice in Bangkok นะครับแหมอันนี้บอกดีที่สุดสะอาดที่สุดในกรุงเทพแสดงว่ามีหลายโรงนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยโรงน้ำแข็งในกรุงเทพมหานครนี่มีหลายโรงแล้วนะครับ ก็เรียกว่าโฆษณากันในหนังสือ twentieth Century Impression of Siam นะครับ ซึ่งก็มีภาพถ่ายของโรงน้ำแข็งด้วย ทุกท่านครับวันนี้ดูเวลาแล้วก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่จะลาท่านฟังที่กรุณาให้เกียรติติดตามทุกท่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็มีธุระแล้วก็วันพรุ่งนี้จริงๆก็มีธุระทุกวันนะครับ ผมว่าทุกท่านก็มีธุระทุกวันเหมือนกันไม่ใช่ผมคนเดียว เอาเป็นว่าช่วงที่เหลือนะครับ ก็มีเพลงเพราะๆสนุกๆหลายเพลงรอที่จะเปิดให้ท่านฟังได้รับฟังกันอยู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ